นี <m í toys> ่น้องลูกหลานทุกคนด้วยที่จัดงานข้าวนะวันนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนขอบคุณครับน่ากห้ามถายวดห้ามถาไม่ไปเวิดีโอวิดีโอเหรอวดีโอเคื่อนไหว เมื่อกี้สามคนนั้นเหมื่อนในนี่ห้อยใส่กอดเฮยจ๋าโลกเกแ่แม่ก็อไปเห็นนะอะไรพอแล้วเดี๋ยวให้จิ๊บเป็นคนจัดการใหญ่ไปตัดกเดียวชิ้นเดียวพอนี่ใส่หน้าัเล ทน้อยเหรอใช่อ่ของนบินไทยเหรอของไอ้นี่เหรอใช่ไหมไม่เพราะว่ามันขายของไอ้นี่ใช่ไหมของกับินไทย ยายไม่้เาแจกเก็บบอกว่าไงล่ะเออมี้อนมาตัดต่อไม่พอเอตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็หิ้วใหญ่ได้บอกว่าหาไม่ออไปัญหาเรื่องอไชิ้นเเนี่ยองเีย่ว